แผลมันฮิวเร็วมากเลยอ่ะ คือผิวมันสมานเองอย่าทานแค่คอลลาเจนเลยล้างน้ำเปล่า เป็นผู้ใช้จริง ทานจริง เห็นผลจริง เป็นประสบการณ์ตรงของตัวเดียเองนะคะ ก็เลี้ยงแมวใช่ไหมคะ แล้วน้องแมวก็คือแบบปากรอยข่วน ก็รอยต่างๆ ค่อยๆ จางลงอย่างเป็นธรรมชาติ จะมีการผลัดเซลล์ผิวใหม่ด้วย แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนไปด้วยกันนะบอกเลยว่าเป็นผลลัพธ์จากการทาน C-Care มาต่อเนื่องเลยนะคะ คอลลาเจนเปปไทด์ก็คือสารอาหารที่สำคัญเป็นแก่นแท้ในการฟื้นฟูผิวจากข้างในอย่างแท้จริงนะคะ ตัวคอลลาเจนเองทำหน้าที่ในด้านการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนโดยตรงในใต้ชั้นผิวชั้น dermis เลยหรือว่าชั้นผิวหนังแท้ของเรานะคะ นี่คือเป็นต้นเหตุเลยนะ ผิว aging ผิวแก่ผิวเหี่ยว ผิวโรยลาต่างๆนะคะ เราทานคอลลาเจนเข้าไปก็จะเอฟเฟกต์ในเรื่องของการไปเพิ่มความยืดหยุ่น ลดเลือนริ้วรอยที่อยู่ชั้นข้างในนะคะทำให้ผิวเราอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้น ชุ่มชื้นแข็งแรงจากข้างในจริง ๆนะคะ นี่แหละพอโครงสร้างหลักของผิวเราแข็งแรง การถูกทำลายมันก็จะน้อยลงนะคะจากจะช่วยเรื่องคุณภาพของผิวแล้ว ก็ยังช่วยในเรื่องของข้อต่อกระดูกเส้นผมเล็บกล้ามเนื้อต่างๆ อวัยวะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบในร่างกาย อย่างของ C-Care เราเป็นคอลลาเจนเปปไทด์นำเข้าจากญี่ปุ่น โครงสร้างโมเลกุลขนาดเล็กนะคะ แล้วก็เห็นเลยว่าของ C-Care แตกต่างจากในท้องตลาดยังไง คือสังเกตได้ด้วยตาเปล่าเลย ลักษณะเกล็ด granule เห็นว่ามีความฟูนะคะ จะไม่ได้เป็นรูปแบบผงหรือว่า powder เหมือนในตลาดทั่วไปนะคะ ผลิตในสูตรนี้เกรดนี้ขึ้นมาเป็นเกรดพรีเมียมนะคะ มองได้ด้วยตาเปล่าเลยว่าเป็น pure คอลลาเจนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีผสมแป้งน้ำตาล หรือว่าสารปรุงแต่งใด ๆ เลยนะคะ ละลายน้ำง่ายมาก โดยไม่ต้องใช้ช้อนคนเลย ใส่น้ำแล้วก็ใส่คอลลาเจนแล้วก็ปล่อยให้ละลายทานตามไปได้เลยนะคะ